บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรวันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า L3608DT คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ครับจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้น ผ่านหน้าผ่านหลังมี 2 ราคาครับราคาตามสภาพอยู่ที่ 229,000 บาทครับตามสภาพนะครับ 229,000 บาทเช็คสภาพให้พร้อมใช้อยู่ที่ 265,000 บาทครับ 265,000 บาท ซื้อวันนี้ฟรีของแถม 6 รายการฟรีของแถม 6 รายการครับท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 062-258-2525 บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลนบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ตอนนี้กำลังมาชมรถไถคูโบต้า L3608DT ครับจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังครับ ราคาที่ 229,000 บาท 269,000 บาทครับมี 2 ราคานะครับ 062-495-5957 062-258-2525 ผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ